ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครัวลุงป้าสิพามาเข้าครัวเฮ็ด อูหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ หน่อไม้ป้าต้มแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะหน่อไม้หน่อไม้สดบ้านเฮาพี่น้องหน่อไม้สดค่ะ ก็สิมีมีหมูสามชั้นนะคะหมูสามชั้นเนาะว่าใส่มันจังแซ่บค่ะ ก็มีพริกที่โขลกใส่หอมนะคะใส่หอมใส่กระเทียมเนาะแล้วก็มีใบผักอีตูค่ะ ค่ะแล้วก็สิใส่ เนี่ยก็น้ำกะทิน้ำค่ะน้ำกะทินี่ค่ะใส่น้ำค่ะ เฮ็ดเป็นอูหน่อไม้หม้อค่ะอูหม้อนะคะอูหม้อใส่หมูสามชั้นเลยค่ะออกไทยๆนะคะออกไทยๆเนาะอูหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ นะคะ อู อูหน่อไม้แบบบ้านเฮานะคะแบบสูตรป้าเองค่ะ <laughs> สูตรป้าเดือนนะคะสูตรป้าเดือน แล้วก็เอาบักพริกลงไปนะคะบักพริกค่ะ พริกแล้วก็เอาหมูค่ะหมูสามชั้นลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำกะทินะคะนี่น้ำกะทิโอ้ยใส่เป็นตะที่แห้งค่ะว่ะ ใส่น้ำกะทินะคะ ค่ะ ป้าก็ใส่ น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาใส่ น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลนิดนึงเนาะ แล้วก็ใส่ผงนัวค่ะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อยค่ะ นี่ค่ะเอิ้นว่าอูหมอนะคะเนาะอูหมอหรือมกหมอ บางบ้านเพิ่นก็เอาใส่ใบตองนะคะอุ้ยหอมครับ หอมไอ้อีหยังเกาะกะทิค่ะ เอาผักอีตูลงนิดนึงก่อนค่ะ ตัวนี้เอาใบห้อยหนามานำค่ะห้อยหนาตอนที่สุกเนาะ นี่ค่ะ คนคนคนเข้านั้นเข้ากันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปรุงเรียบร้อยพร้อมที่จะอูแล้วค่ะพี่น้องพร้อมที่จะอู เสร็จแล้วค่ะ อูหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นพี่น้องใส่น้ำกะทิค่ะ เดี๋ยวป้าขอชิมก่อนนะคะ อืมแซ่บแห้งค่ะแซ่บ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  พอตะ หน่อไม้เฮาไก่ซุกเฮาก็เอา ผักอีตูนะคะห้อยหนามันอีกรอบนึงค่ะพี่น้อง อีตูห้อยหนาเนาะ ผักอีตูเก็บจากสวนค่ะผักอีตูก็ปลูกเองค่ะปลูกเองค่ะ ถ้าดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ช่องลุงป้าพาปั่นค่ะ